ยูกิ เพ็ญประภาเผยสาเหตุของการประกาศลาออก เผยสาเหตุที่แท้จริงหลังทนไม่ไหวตัดสินใจลาออก เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของสาวคนดังยูกิ เพ็ญประภา นางเอกหมอลำชื่อดัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ จากกรณีที่นางเอกหมอลำสาวน้อยลูกครึ่งญี่ปุ่นยูกิ เพ็ญประภา ได้มีการประกาศลาออกจากหมอลำเสียงวิหคโดยระบุว่า สี่ปีที่ผ่านมาหนูขอขอบคุณประสบการณ์และมิตรภาพดีๆจากหมอลำเสียงวิหค ขอบคุณบอสทั้งสามที่ให้โอกาส ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกๆท่านที่คอยเคียงข้าง และคอยให้กำลังใจ support หนูมาตลอด มาถึงวันนี้หนูคิดว่าหนูทำดีที่สุดแล้ว จริงๆการทำงานบนความอึดอัดบางอย่างและมีปัญหาหลายๆอย่างที่หนูต้องเจอทำให้หนูไม่สามารถไปต่อได้ หนูเชื่อว่าทุกคนล้วนมีสาเหตุและเหตุผลของตนเอง ซึ่งหนูเองก็มีเหตุผลของหนูเช่นกันจากวันนี้คงจะเหลือแต่ความทรงจำค่ะ ทำให้แฟนๆตกใจมากมาย และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ยูกิ เพ็ญประภาได้มีการออกมาไลฟ์ถึงสาเหตุที่ตัดสินใจลาออกจากวงหมอลำ โดยยูกินั้นเผยว่ามีความอึดอัดในบางอย่างเกิดจากความรุนแรงภายในวง แต่ไม่ขอลงรายละเอียดว่ากับใคร และมีปัญหาหลายๆอย่างที่สะสมมานานแล้ว หลายคนคิดว่าพ่อกับแม่เป็นคนตัดสินใจให้ออก แต่จริงๆแล้วเป็นการตัดสินใจของยูกิเองจริงๆ